อันนี้เป็นวิดีโอสั้นนะครับผม สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าครุฑเมืองฟาร์มได้เลิกทำกระต่ายเนื้อไปแล้วหรือยังคำตอบคือไม่ครับ แต่ว่ามันมีช่วงที่เราหยุดทำการผสมพันธุ์กระต่ายไปเนื่องจาก มันร้อน ครับผม และพื้นที่ที่ผมอยู่เป็นพื้นที่ใหม่ มันยังไม่มีความพร้อมอะไรหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ก็ พร้อมแล้ว แล้วก็ จะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อไป อันนี้คือพ่อพันธุ์หลักของครุฑเมืองฟาร์มเรานะครับ เป็นภูพาน3เป็นสีป่า น้ำหนักประมาณ 3 โลกว่าครับ คึกมาก แต่จะให้ทับลูก 3 วันครั้ง เพื่อความเข้มข้นของน้ำเชื้อ แล้วก็ เพื่อเราจะได้ลูกดกๆเดี๋ยว EP ต่อไปจะพูดถึงความมั่นคงทางการเกษตรครับ แต่เป็นหัวข้อเกี่ยวกับกระต่ายสำหรับใครที่กำลังรออยู่ แล้วมา ดูกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Farang-dam